มี การแสดงธรรมจบ โยมเบียร์หรือโยมอาจารย์เบียร์แค่คำนี้ก็มีปัญหานะอาจารย์ เรียกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยก็จะตั้งเป็นคำถามว่าเขามาสอนตั้งแต่เมื่อไหร่ไปยอมรับเขาเป็นอาจารย์ก็งงกับชีวิตเหมือนกัน ตกลงว่า เราจะเรียกตามกระแสก็มีปัญหา ถ้าไม่เรียกก็มีปัญหาสรุปแล้วทุกวันนี้เราก็อยู่กับปัญหา ใครแก้ปัญหาได้ โดยที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงมีสติในการแก้ปัญหาก็ถือว่าโชคดี และในคราวครั้งนั้นหลังจากแสดงธรรมจบโยมเบียร์ก็ถวายเงินแต่เขาใช้ว่าปัจจัย แต่มีผู้อยู่ข้างๆบอกว่าเป็นเงิน ถวายเงิน 100,000 เมื่อถวายเงิน 100,000 ก็มีการปฏิเสธไม่รับเงิน พอปฏิเสธไม่รับเงิน โยมก็ถามต่อไปว่าให้กับไวยาวัจกร ให้ไวยาวัจกรเก็บไว้ ก็ปฏิเสธอีก พอดีว่าในตอนนั้นก็มีโยมอุบาสิกาท่านหนึ่ง เข้าใจนะ วิธีการในการที่จะ ทำให้เกิดประโยชน์ ทำให้เงินนั้นเกิดประโยชน์ พอ วิธีการนี้หรือว่า ภาพลักษณะเช่นนี้คำพูดลักษณะเช่นนี้ออกไปอยู่ ก็มีพระเถระรูปหนึ่งท่านก็มีความกังวลว่า เราเนี่ยจะถูกแทรกแซงหรือถูกครอบงำหรือเปล่า ขออ่านข้อความที่ปรากฏอยู่ในสื่ออันนี้ก็ญาติโยมก็ส่งมาให้พระก็ส่งมาให้ ที่นำมาอ่านก็เนื่องจากว่ามีข้อความนี้ปรากฏโดยทั่วไปและญาติโยม หลายคนหลายท่านก็ได้เห็น ก็เกิดความกังวลใจ พระภิกษุหลายรูปหลายท่านได้เห็นก็เกิดความกังวลใจ และข้อความนี้ก็ปรากฏชื่อชัดเจนเลยนะพระมหาสมบูรณ์ฉันทโก ตัวจริงเสียงจริง ข้อความมีว่าพระมหาสมบูรณ์ฉันทโกและพระมหาที่ครองจีวรสีกรักแดง ไม่ทราบว่าพระรูปนั้นชื่ออะไรแนะนำตรงนี้เลยพระอาจารย์ต่อ จะได้แบ่งเบา ภาระ อันนี้พระอาจารย์สุพลนะฮะนุ่นพระอาจารย์ของผมฮะอาจารย์มหาสัมพันธ์ เรียนธรรม9ประโยค นี่ก็มีครูบาอาจารย์มานั่งเป็นเพื่อน พระมหาจีวรกรากแดงนะฮะอาจารย์ต่อได้รับปัจจัยรับทรัพย์จากเขามาในจำนวน 100,000 บาทแล้ว แม้จะนำเข้าสู่วัดให้ไวยาวัจกรดูแลก็ตาม แต่ก็ถือว่ารับในนามของพระมหาสมบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านก็เขียนเต็มที่เลยนะ ลืมบอกไปว่าตำบลหนองแก่อำเภอหัวหิน อันนี้ยังไม่ครบนะ ตำบลหนองแก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ดีหมายความว่า ยังไงเสียก็ถือว่าเป็นการรับเงินอยู่ดีอันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ตรง คือท่านไม่เข้าใจไม่ตรงตามพระธรรมวินัย ข้อนี้เราถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะถูกเขาครอบงำนี่เป็นความเข้าใจของท่านนะ และก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้ชี้แจงแสดงเข้าข้างเขา เขาในที่นี้อาจจะเป็นอุบาสกท่านหนึ่ง ไม่อาจที่จะโต้แย้งชี้แจงแสดงความจริง ทำหน้าที่ปราบปรัปวาทะหรือปรับทิฏฐุชุกรรมได้อีกแล้ว พอข้อความนี้หลุดออกไปโยมมีอุบาสก บางคนบางท่านเห็นข้อความนี้ก็เลยพิมพ์ชี้แจงแทนอาตมาไป แต่สำนวนใน เนื้อหานั้นบอกว่าเหมือนอาตมาถูกเงิน100,000น่ะปิดปาก ก็ใช้สำนวน
ยังพูดได้ครับ
อ้าว ผมกับอาจารย์นะถูกเงิน100,000ปิดปากก็อย่างนั้น
ยังพูดได้ครับอาจารย์วันนี้แสดงธรรมทั้งวันน่ะ
วันนี้ยังพูดได้ใช่ไหมอันนี้ก็เลยอยากจะขอชี้แจงกับท่านอาจารย์ที่เป็นเจ้าของ Facebook ว่าที่ เราได้ศึกษาตามธรรมวินัยว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร เพื่อที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบร่วมกันว่า วิธีการที่จะปรับอาบัติ พระภิกษุ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าโดยสิกขาบท ซึ่งเนื้อหาสาระในส่วนเบื้องต้นพระองค์ไม่ได้ บัญญัติสิกขาบทนี้แต่แรก แต่เนื่องจากว่า มีพระภิกษุที่รับเงิน โดย โยมท่านหนึ่งที่เป็นอุปถากนั่นแหละ ได้เตรียมเงินไว้1 กหาปณะ เพื่อที่จะจัดหาสิ่งของที่สมควรถวายพระ แต่ว่าพระรูปนั้นท่านก็บอกว่าเตรียมไว้แล้วใช่ไหม เอาเงินนั่นแหละมาให้ท่าน พออุบาสกท่านนั้นให้เงินปั๊บก็ตำหนิเลย เรื่องนั้นก็ทราบถึงพระผู้มีพระภาคตามลำดับพระองค์ก็ตรัสประชุมสงฆ์ แล้วก็สอบถามภิกษุรูปนั้น จนกระทั่งว่าภิกษุรูปนั้นทูลรับตามความเป็นจริง พระองค์ก็ตำหนิโดยประการต่างๆและก็ตรัสถึงอานิสงส์ของการบัญญัติสิกขาบทว่ามี10ประการมีความยอมรับดีแห่งสงฆ์เป็นต้น และก็ให้ภิกษุยกสิกขาบทขึ้นแสดงว่า โยปนภิกขุชาตะรูปรัชตังอุคันหยวาอุคันหาปยวา อุปนิขิตังวาสาธิเยยะนิสขยังปาจิตติยัง อันหนึ่งภิกษุใด รับ เอง หรือใช้ให้รับหรือยินดีเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนก็เป็นนิสกิยปาจิตตี หมายความว่ารับ ทองและเงินเอง และอีกอย่างหนึ่งก็ใช้ให้รับ อีกอย่างหนึ่งไม่ได้รับเองไม่ได้ใช้ให้รับแต่ยินดีเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนอย่างทั้งสามกรณีเนี้ย ทำให้ต้องอาบัติ สำหรับคำว่าทองนะก็คือ ลักษณะของทองที่มีสีเหมือนกับ สีพระวรกายของพระผู้มีพระภาค ชาตะรูปังนามะสัตุวันโนวุจติ ที่ชื่อว่าเงินรัชตังนามะชื่อว่าเงินได้แก่กหาปณะ โลหะมาศก แล้วก็ทารุมาศกมาศกไม้ชตุมาศกมาศกยาง แล้วก็สิ่งใดๆก็ตามที่ถึงการแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน อย่างเช่นในปัจจุบันก็เป็นธนบัตรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่าเงิน ส่วนการรับเองก็คือ โยมถวายมาก็รับเลยอย่างเงี้ยรับเอง ใช้ให้รับก็คือใช้ให้คนอื่นรับตนเองไม่ได้รับเองบอกสมมุติว่า โยมเอาเงินมาถวาย โยม เอาช่วยรับแทนหน่อย สั่งให้นายกนายขอรับแทน ส่วนคำว่ายินดีนะอุปนิคินตังวาสาธิเยยะ ยินดีในที่นี้คือยินดีเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนเอง ด้วยคำว่า เงินนี้ จงเป็นของพระคุณเจ้า อย่างเช่นว่าไปหานายกนายขอแล้วก็เอาเงินไปให้บอกเงินนี้ของพระคุณเจ้านะครับ ถ้ายินดีเงินนั้นอันนี้ก็มีอาบัติ ในวันนั้นอาตมาไม่ได้รับเอง ไม่ได้ใช้ให้รับ ไม่ได้ยินดีเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนก็คือไม่มีการต้องอาบัติในสิกขาบทนี้ ทีนี้ ในสิกขาบทอื่นที่มีความเกี่ยวข้อง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ในคราวที่ มี การเดินทางของพระภิกษุ พระองค์ตรัสไว้ว่ามีอยู่ภิกษุทั้งหลายหนทางกันดารอัตคัดน้ำอัตคัดอาหาร ภิกษุไม่มีเสบียงจะเดินทางไปทำไม่ได้ง่าย เราอนุญาตให้แสวงหาเสบียงได้คือ ภิกษุต้องการข้าวสารพึงแสวงหาข้าวสาร ต้องการถั่วเขียวพึงแสวงหาถั่วเขียว ต้องการถั่วราชมาศพึงแสวงหาถั่วราชมาศน่าจะเป็นถั่วเหลืองนะฮะถั่วราชมาศ ต้องการเกลือก็พึงแสวงหาเกลือ ต้องการน้ำอ้อยพึงแสวงหาน้ำอ้อย ต้องการน้ำมันพึงแสวงหาน้ำมัน ต้องการเนยใสก็พึงแสวงหาเนยใส มีอยู่ภิกษุทั้งหลาย ชาวบ้านที่มีศรัทธาเลื่อมใส เขามอบเงินทองไว้ในมือกัปปิยการกสั่งว่า สิ่งใดควรแก่พระผู้เป็นเจ้า ขอท่านจงถวายสิ่งนั้นด้วยเงินและทองนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ยินดีของอันเป็นกัปปิยะ จากเงินและทองนั้น แต่เราไม่ได้กล่าวว่าพึงยินดีพึงแสวงหาทองและเงินโดยปริยายใดๆเลย นี่แสดงว่า ถ้าหากว่ามีโยมสมมติว่า โยมที่มาในคณะนี้หรือในคณะไหนก็แล้วแต่ นำเงินไปให้กับกัปปิยการกกัปปิยการกน่ะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม พอนำเงินไปให้แล้ว และก็บอกว่าให้หาของที่สมควรถวายพระคุณเจ้ารูปนั้นๆไม่ได้เอาเงินไปให้กับพระ แต่เอาเงินไปให้กับไวยาวัจกร ซึ่งข้อความตรงนี้เนี่ยพระองค์ก็ตรัสว่า ชาวบ้านที่มีศรัทธาเลื่อมใสมอบเงินทองไว้ในมือกัปปิยการกและก็สั่งว่า สิ่งใดควรแก่พระผู้เป็นเจ้าขอท่านจงถวายสิ่งนั้น ด้วยเงินและทองนี้หมายความว่าสิ่งนั้นคือสิ่งอะไรก็ตามที่สมควรได้มาจากไหน ได้จากเงินและทองที่เขาเก็บไว้ในมือของกัปปิยการกพระองค์ตรัสแบบนี้ เมื่อพระองค์ตรัสแบบนี้ พระองค์ก็ตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ยินดีของอันเป็นกัปปิยะ จากเงินและทองนั้น ไม่ได้ให้ยินดีเงินและทองนะฉะนั้นในวันนั้นอาจารย์ต่อจึงทักว่า อาจารย์อิกัปปิยะนั้นคืออะไร เพราะ ญาติโยมบางคนอาจจะเข้าใจว่าไปยินดีเงินและทองเหมือน ข้างหน้าก็คือปฏิเสธ หลังจากนั้นไปก็ รู้กันกับไวยาวัจกรแล้วไปแบ่งกันภายหลังอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าให้บอกเลยว่ายินดีของที่สมควรคืออะไร ก็คืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่เงินและทอง นั้นถ้าหากว่าพระเถระรูปดังกล่าว มีการบอกว่า เป็นการรับเงิน ท่านอาจจะกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคก็ได้ เพราะว่าพระองค์ตรัสอนุญาตไว้เลย ให้ยินดีของที่สมควรจากเงินและทองนั้น นั้นถ้าหากว่า มีการศึกษาไปตามลำดับแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ญาติโยมเองก็เบาใจ เบาใจตรงไหน ตรงที่เรามีธุระ ไม่มีเวลาพอที่จะจัดหาสิ่งที่สมควรถวายพระ แต่เราต้องการที่จะให้ท่านได้ ใช้สอยสิ่งของอันสมควรจะเป็นอาหารขบฉันหรือจะเป็นของใช้อะไรก็ตาม เราก็นำเงินไปให้คนที่เราไว้วางใจได้ ไม่ต้องเป็นไวยาวัจกรที่แต่งตั้งแบบถูกกฎหมายนะ เป็นไวยาวัจกรคือใครคนใดคนหนึ่งก็ตามที่มี ความสามารถในการช่วยเหลือทำให้ สิ่งที่เราต้องการสำเร็จได้ เราก็นำเงินไปให้ แล้วเราก็บอกเขาให้เขาหาของที่สมควรถวายพระ จะรูปใดรูปหนึ่งก็ตาม นั้นในวันนี้ก็เลย นำมาบอกกล่าวว่านี่ประโยชน์ของการ เรียนประโยชน์ของการฟังธรรม ถ้าหากว่าญาติโยมได้ฟังธรรมเนี่ยโยมที่ฟังและโยมที่พูดเนี่ยโยมเขาเข้าใจ โยมที่ไปกระซิบข้างหูของโยมเบียร์หรือโยมอาจารย์เบียร์นั่นน่ะ พอโยมเบียร์ กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสิ่งของที่สมควรน่ะไม่ถูก โยมคนนั้นก็ไปอยู่ใกล้ๆเลยแล้วก็บอกทีละประโยคทีละประโยคทีละประโยคแสดงว่าอุบาสิกาท่านนั้นเข้าใจ นะ จึงเป็นเหตุให้ ความตั้งใจของคนที่จะทำบุญนะสำเร็จประโยชน์